สวัสดีนะครับวันนี้เสาร์วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพบกันตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นี่นะครับสาวงามๆนะครับ วันนี้บรรยากาศคึกคักนะครับเวียดนามเข้าสนามหลายนะครับสื่อหลายนะครับวันนี้นะครับ สาวน้อยสายพัฒนา
สาวเบิ่มครับ
ลูกสาวเบิ่มพันล้านร้อยสี่สิบบวก
บ่ถึงครับร้อยสามห้า
ร้อยสามห้าเนาะ
สิบสามเดือนที่เขาสิบ
ว่าสูงนะครับ สิบสามเดือนสันนะครับ หน้าตาดีนะครับหน้าตาดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาจากตัวครับวันนี้
ได้มาตัวเดียว
เดี๋ยวมาตัวเดียวนะครับสาวสายพัฒนาครับลูกสาวเบิ่ม นะครับ โครงสร้างสูงนะครับ ถ่ายสวยนะครับ โครงสร้างดีนะครับสวาบแคบดีนะครับสวงแคบดีนะครับมี อ่างเล็กน้อยนะครับข้อใหญ่ข้อหนาดีนะครับหลังใหญ่อยู่นะครับ ข้อใหญ่ข้อหนานะครับ
ไปบ้านก็ไปย่องของหน้าฝั่งมึงบ้าน
เอาหางสวยนะครับเล็บสวยนะครับ เปิดราคาอะไรมาเลยนะครับ
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามพันเอาเล็บสวยนะครับเล็บ
คอใหญ่ไรนะ
สวย
กระดูกใหญ่ครับ
ครับโครงสร้างไง ครับ เป็นเชิงกลางนะครับเชิงกลางสวยนะครับ สามหมื่นสามพันครับเอาพันสองทางมีนะครับสองทางมีนะครับ เหลี่ยมดีนะครับหูกับติดงอหน่อยนึงนะครับปากใหญ่นะครับ ปากใหญ่มันได้กินหญ้าเก่งนะ ครับ ตัวตนดีนะครับตัวตนดีหน้าหนึ่งนะครับ ตัวตนดีอยู่นะครับ ของข้อนะครับสวยนะครับชัดเจนดีนะครับ ว่าให้ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปดนะครับสนใจต้องช่วยมาสอบถาม ครับ หน้าตาหวานดีนะครับข้อสามอ่องนะครับชัดเจนนะครับ มี เด็กหน่อยแยกแม่บ่ แยกแม่ ลูกแยกแม่ครับเนี่ย เป็นพ่วง ครับสี่สาวนั่นเนี่ยครับสี่สาวนั่นเนี่ย
อันนี้น้องลาเต้นะหมูเด้ง
มีหมูเด้งครับมีหมูเด้งมีหมูเด้งครับไปจังไดครับเนี่ย
เอามาเปิดขายนี่
ครับไล่ไล่ไล่จักบาทครับ
อันนี้สามพันห้า
ครับสามอันนั้นสามพันหาสี่พัน
สองตัวนะ
ตัวละหาพันนะครับสาวน้อยนะครับมีหนุ่มหนึ่งหนุ่มนะครับสามสาวกับหนึ่งหนุ่มนะครับนะครับ ไปหาแม่บุญธรรมเอาข้างหน้า เนี่ยพวกนี้ไปแม่ไปเที่ยวเวียดนามหมดแล้วนี่ครับ สนใจสนใจติดต่อได้เบอร์ใดเนี่ยครับ
ศูนย์แปด แปด
ศูนย์แปดแปด
หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหก
ศูนย์เจ็ดสามศูนย์จ้ะ
ศูนย์เจ็ดสามศูนย์
จ้ะน้องบัสฟาร์ม
นะครับ นะครับสนใจโทรมาสอบถามกันอ้าวมี เอฟ ซี ก็ถามหาอยู่ว่ามีเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยเด็กกำพร้านี่นะครับเพิ่นสิไปหา แม่บุญธรรมเพิ่นไปใส่ นะครับเอาไปเลี้ยงใส่แม่บุญธรรมนะ สาวก็มีแต่ตัวงามๆนี่เนาะเหลี่ยมดีนะครับหลังสวยนะครับ นะครับขวัญก็จับดีเด้อนะครับ นะครับเชิงการสวยนะสาวน้อยหางกับนะครับนะครับ
เอาเจ๊เพิ่นว่าจังไดเอาไปแล้วบอก
นะครับสนใจหน่อยนะเด็กน้อยนะครับ
เอาไปแล้ว
ลูกแยกแม่นะครับ นะครับลูกแยกแม่นะครับ นะครับ สามพันสี่พันห้าพันมีนะครับ ใส่หน่อยๆมีนะครับ นะครับ เพิ่นเซากันเนี่ยหมื่นสาม นะครับ อ้วนๆนะครับ เรา <laughs> อืม <laughs> อืมนะครับรับเงินนี่กันเนี่ยนะครับ นะครับสูงร้อยยี่นะครับ ร้อยยี่สิบนะครับแต่ว่าโครงสร้างใหญ่อยู่นะครับ อืม นะครับหมื่น เอากันหมื่นกว่าบาทนะครับ นะครับนี่ขาดกันอยู่นะครับอยากได้หมื่นสามนะครับคนขายอยากได้หมื่นสามครับ ตัวมันเตี้ยนะครับมันเตี้ยนะครับ นี่ร้อยเลี้ยงวันนี้มีแต่มีแต่ ควายแบบ ครับ ควายแบบบ่มีบ่มีทรงนะครับ ทางนั้นบ่มีคนขายอีกนะครับ อย่างหลอกมึงนะ หูใหญ่นะครับได้ไปเที่ยวเวียดนาม อ่ะเอานะครับ มาบ่ทันนะครับ ตัวใหญ่นี่ สูงร้อยห้าสิบห้าพุ่นละนะครับ ไปเที่ยวเวียดนามแล้วนะครับ ครับ มื้อนี้ก็ได้ขายเร็วนะครับเวียดนามซื้อไวนะครับ ซื้อง่ายผมบ่ต่อโดนผมนะครับ ครับ ช่วงนี้กำลังสิสต็อกนะครับสต็อกสงกรานต์นะครับ ครับ อีก นะครับ อีกนะครับวันที่สิบนะครับอีกบ่จักมื้อก็สงกรานต์แล้วนะครับนะครับ นายฮ้อยนายห้างก็สิหยุดพากันหยุดหลายนะครับนะครับ ขนส่งก็สิหยุดนี่ครับนะครับการเดินทางก็ลำบากนะครับก็นั่นนะครับหลายนะครับหลายคนก็เริ่มสต็อกนะครับเริ่มสต็อกเก็บแล้วนะครับก็เก็บแล้วเนี่ยเพื่อสิไปหยุดสงกรานต์นะครับก็บ่รู้ว่าด่านปิดหรือเปล่านะครับนะครับการขนส่งข้ามแดนก็นะครับจะสิลำบากจักหน่อยนะครับช่วงนั้นนะวันหยุดยาวนะครับนะครับหยุดยาวนะครับก็เลยนะครับซื้อขายก็เลยซื้อนะครับเวียดนามก็เลยเร่งซื้อนะครับก็เลยบ่ค่อยต่อนะครับ
หมดหมดหมด
นะครับ ก็เลยต่อง่ายนะครับฟ้าวฟ้าวซื้อเร่งซื้อนะครับ
ส่งกล้วยมาเนี่ยส่งกล้วยมาเนี่ย
มื้อนี้มีแต่เหล่าเก่าแบบหน้าตาบ่เป็นตาเลี้ยงนะครับครับมีแต่เหล่าเก่าหน้าตาบ่บ่คือนะครับครับแบบนี้ก็เลี้ยงอ้วนยากนะครับคอสิงหลังสิงนะครับโครงสร้างนะครับ
ได้ก่อนพวกนี้สี่หมื่นหาไว้เป็นราคาเกือบสองแสนอยู่เด้อคุณแม่น่ะผมน่ะเด้ออันนี้ก็แสนกว่าอยู่แล้วแม่เดียว
เพิ่นสิซื้อแม่ลูกนะครับ อืม ครับเพิ่นสิเอาสองหมื่นสี่นะครับ แม่มันสองหมื่น
มาบ่เอา ลูกมัน
อืม
เอาแม่ลูกมันเขาให้ แม่มันให้บ่ที่บ้านหัน ที่บ้านหันเอาก็บ่ต้องขายบ่ต้องขายตั้งแม่ตั้งลูกมันละ ว้า แมวก็ซื้อดิ บ้า ลุกสองพันบ่ได้ขายเนาะ
อืม